สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำผลสายฟ้าตื่น แล้วก็ตอนนี้มี Lightning Event นะ แต่ว่ายังก่อน เราไปทำผลก่อน สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ว่าทำอยู่ไหนนะครับ ก็อยู่เกาะปราสาทกลาง ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวทำไมมัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ อ้าว สามารถใส่ได้เลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย หรือว่ามันอาจจะติดจาก ผมเคยทำผลสายฟ้าตื่นแพทเก่าแล้ว ไม่รู้เกี่ยวไหม แต่ถ้าใครยังไม่ผ่านนะครับ เขาบอกว่าให้ไปฆ่า เอ็น พี ซี Lightning เอ็ม หนึ่ง ก็คือให้ไปตีเนี่ย ตีธรรมดา ตีธรรมดาด้วยผลสายฟ้านี่ไง หลังจากนั้นนะผมต้องไปฟาร์มมาร์ทให้ถึง ห้าร้อย เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มมาร์ทก่อน แต่ก่อนจะไปฟาร์มมาร์ทสุ่มผลสักนิดนึง มีสุ่มแบบ summer นะ เป็นอีเวนต์ ต้องไปหาโทเค็น แต่เราสุ่มธรรมดาก่อนตอนนี้ ปึ๊บ อ่า สามารถดูได้แล้วตอน โห แล้วออก โอ้โห แล้วนานด้วยนะ ดูเห็นก็รู้แล้วชะตากรรมอยู่ที่ผล spin เนี่ย สุ่มเกลือไม่พอยังยื้อเวลาด้วย โอเค ผมก็จะฟาร์มที่เกาะนี่แหละ เกาะท่าเรือ ทำไมต้องฟาร์มเกาะนี้ ก็รู้สึกชิลดี มอนมันเวลน้อยแล้วมันแบบว่าตายเร็วไง เวลาผมฟาร์มมาร์ทผมก็ชอบฟาร์มเกาะนี้นะ อาจจะชินด้วย
Two thousand years later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ mastery เราก็ถึง ห้าร้อยละ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปสุ่ม พอดีว่าได้โทเค็นมาแล้วนะ ไอ้ summer token เนี่ย ได้จาก Lightning Event อีเวนต์สายฟ้า มันจะมาทุกหนึ่งชั่วโมง ไม่รู้ว่ามันมีอีเวนต์ทุกเกาะหรือเปล่านะ แต่ว่าผมฟาร์มอยู่พอร์ตทาวน์เนี่ยมันมาทุกรอบเลย เฮ้ย อะไรวะ ทุกคนเห็นปะ เรามาลอง Summer Fruit ใช้ ห้าร้อยนะครับ ไป ฮึบ โอ้โห อุ๊ย ยังได้แมกมาอยู่ แล้วสุ่มผลแบบธรรมดาได้ปะ สุ่มไม่ได้นะครับ มันรวมเป็นอันเดียวกัน โอเค ไหนดูซิ อ่า มันใส่ให้เลยนะ เราไม่ต้องใส่ โอเค อันที่สองเนี่ย เขาก็ให้ไปฆ่า Electric ก็คือตัวที่มันอยู่ใน Event C ไอตัวสายฟ้า ส่วนอันที่สามนะครับ เขาบอกให้ใช้ชาร์จ สองร้อย ครั้ง ชาร์จของผลนะก็คือ เอ่อ อันนี้นะ ปึ๊บ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ skill Z ได้หรือเปล่า ใช้ทั้งสอง Z กับ F จากนั้นเรามาลุย skill อันที่สี่สุดท้ายพร้อมกัน สตาร์ทไปเลย โอเคครับ เขาก็ให้เราแบบว่ากินผลสายฟ้า ซึ่งบอกได้เลยว่า โอ้โห เปลือง ทำไมรู้สึกว่าไม่อยากกินเลยอะนะ ทำไมต้องกินซ้ำด้วยอะ งำ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ภารกิจยังไม่เสร็จนะ ไปต่อ นี่ครับ ให้เราไปหา material นี้ จากเกาะ เกาะใหม่เกาะใต้น้ำ เราก็ไปที่ติ๊กกี้กันเลย warp ตรงนี้แบบ easy ปึ๊บ จากนั้นเราต้องลงเรือดำน้ำ ซึ่งถ้าใครยังลงเรือดำน้ำไม่ได้ ให้เราไปตีบอสนก วิธีเสกก็ตีมอนรอบเกาะติ๊กกี้ให้ไอ้เนี่ย ไอ้นกเนี่ยมันตาแดง ตาแดงให้หมดทั้งคู่ ซึ่งผมตีไว้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนอัปเดตมันก็นับให้เลยนะ นี่ไปได้เลย ไม่ต้องไปตีใหม่สำหรับคนที่ตีไปแล้ว เออไปเลยครับ นี่ material เนี่ยเห็นเขาบอกว่า drop จากทุกมอน เดี๋ยวเราลองดูนะ จากมอนเวลน้อยสุดก่อน สองหกเจ็ดห้าใช่ไหมน้อยสุดเนี่ย เฮ้ย มันมียี่สิบห้าด้วย เดี๋ยว อ๋อ สองพันหกร้อย โอเค ผมก็จะได้ฟาร์มไปด้วยเลยเหรอ ดูซิว่ามันจะ drop ไหม โอเค ตอนนี้ฟาร์มมาสักพักไม่ drop เลยนะ ผมว่าเราไปตีมอนเวลเยอะสุดในเกาะนี้เลยดีกว่าเพื่อความชัวร์ อุ้ย drop แล้ว ตีมอนสองหกห้าศูนย์ เออ มาตีนี้แป๊บเดียว drop นะ ไม่รู้ว่า ไอ้พวกมอนนั้นมันอาจจะไม่ drop เฮ้ย drop อีกแล้วเว้ยทำไมมัน drop ง่ายจังวะ ตีมอนพวกนั้นไม่ drop เลยไอ้พวกเวลน้อยๆ ใครตีแล้ว drop บ้าง พวกมอนสองพันหก ใครตีแล้ว drop คอมเมนต์บอกด้วย แต่ผมไม่ drop เออ ตีพวกนี้ยังพอมีลุ้นน่ะ โอ้ drop อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยว ตลกปะเนี่ย นี่เหรอ ทำไมนี้มันมีรูป แต่ว่า อ่า เดี๋ยวเรากลับก่อน แต่วันนี้ไม่มีรูปเฉย โอเค แล้วก็ใช้อันนี้นะ Electric Wing ก็ตี Event C นั่นแหละที่เราไปตี มอนสายฟ้า เราก็ใช้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แฟก เราก็จะได้ปึ๊บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ปึ๊บ ใส่ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละ skill นะ อันแรกเนี่ยมันจะแบบว่า recharge เร็วขึ้น ก็คือ recharge ไอ้เนี้ย เนี่ยชาร์จเนี่ยสี่อัน ส่วน skill ที่สองเนี่ยมันบอกว่า skill X มันจะ combo กับ skill Z อะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ สมมติว่า skill X ไปอย่างงี้ปุ๊บก่อน ปุ๊บ เหมือนมันผ่าแป๊บเดียวปะ สมมติว่า skill X แล้วเรา skill Z ใส่เมฆ ปุ๊บ เหมือนมันผ่าเยอะขึ้นปะ ใช่ไหม เนี่ยดูดิ <laughs> ผ่าแบบโคตรนานเลย โอ้ เย่ นี่ X แบบเฉยๆนะครับ ผ่าป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ เสร็จ แต่ว่าเราลอง skill Z ไม่โดนเมฆไหม สมมติว่า skill X ปุ๊บ skill Z ไปทางอื่นมั่วๆ โอ้ไม่ได้ครับ เราต้อง skill Z ใส่เมฆ โอเค เขาเล่นกันอย่างนี้นี่เอง ปุ๊บ แล้วก็ใส่ปุ๊บ ใส่รัวๆไปเลยครับ มันก็จะผ่าแบบ เรื่อยๆเราก็ชาร์จเต็มนี่ชาร์จปุ๊บก็ใส่เข้าไป <laughs> ใส่เข้าไปเรื่อยๆ ชาร์จ skill Z เต็มเนี่ยจะสามารถลากผู้เล่นได้อ้าวตอนแรกมันลากไม่ได้เหรอ skill นี้นะถ้าเราชาร์จเต็ม นี่แล้วเราก็จะพุ่งไป เออเดี๋ยวต้องไปลองใช้ใส่มอนคือถ้าเราพุ่งใส่มอนเนี่ย ปุ๊บนี่มันก็จะนี่เราก็จะ combo ไปด้วยนี่แต่ตอนแรกมันใช้ใส่ผู้เล่นไม่ได้เหรออันนี้ก็ไม่รู้นะ ปุ๊บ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  ส่วนนั้นสุดท้ายนะครับเราก็ ชาร์จ Z ให้เต็มแล้วก็ใส่ไอ้เมฆ skill X มันก็จะมี Stronger Dragon ปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ปุ๊บ Stronger Dragon โอ้เห็นมองไม่ค่อยชัดอะ skill X แล้วเราก็ชาร์จ ปุ๊บขึ้นไปอย่างเงี้ย นี่เห็นไหม ปุ๊บมังกร นี่ นี่โอเค ถือว่า มีลูกเล่นมากขึ้นนะแล้วประเด็นคือ skill C กับ skill V นี่เหงาเลย <laughs> ไม่มีอะไรเพิ่ม ตุม อาจจะแบบแค่นี้โกงแล้วโอเคก็ไว้เท่านี้นะกับการทำผลสายฟ้าตื่นถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ